สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้เราต้องใช้ชีวิตกันอย่างยากลำบาก ไม่ว่าจะทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การจ่ายตลาด การต่อแถวซื้อของ หรือแม้แต่การทำงานกิจกรรมร่วมกันเป็นกลุ่ม ทำให้การรักษาระยะห่างแทบเป็นไปไม่ได้เลย ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เอส ดับเบิลยู Direct ขอเสนอ เครื่องเว้นระยะห่างรุ่น SW-25 ทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น เครื่องจะส่งสัญญาณเตือนเมื่อเราเข้าใกล้บุคคลเกิน สอง เมตร ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน อยู่กับใคร ก็อุ่นใจด้วย SW-25
เมื่อก่อนเวลาเราไปเดินตลาด เราก็ต้องกังวลว่าเราจะสัมผัสใกล้กับผู้อื่น เนื่องจากสถานการณ์โควิด แต่ตอนนี้เรามั่นใจได้นะคะ เพราะเรามีเครื่องเว้นระยะห่าง SW-25 ค่ะ ใช้ดีจริงๆค่ะ
ใครมาอยู่เข้าใกล้เราเนี่ย เราสามารถรู้ได้เลยว่าเอ้ยเขาใกล้เราเกินไปทำให้เราระยะห่างจากทางสังคมได้ มันก็ช่วยความปลอดภัยของเราได้เยอะขึ้น save ตัวเรามากขึ้น
มาพร้อมกับดีไซน์ที่สวย ดูดี มีระดับ ใส่ได้ทั้งชายและหญิง ทนต่อสภาพแวดล้อมต่างๆ ทนแดด ทนฝน ทนต่อการกระแทกเป็นอย่างดี หลักการทำงานของ SW-25 จะส่งคลื่นอัลตราโซนิกไปสะท้อนกับบุคคล เมื่อบุคคลนั้นอยู่ใกล้เกินระยะที่กำหนด ตัวโปรแกรมจะส่งสัญญาณเตือนให้ไฟ แอล อี ดี ติด และลำโพงดังขึ้นเป็นเสียงเตือน
หลักการทำงานของมันง่ายๆก็คือ มันจะส่งคลื่นอัลตราโซนิกเข้าไปสะท้อนกับวัตถุแล้วกลับเข้ามาที่ตัวเครื่อง พอมันสะท้อนกลับเข้าไปปุ๊บตัวโปรแกรมมันก็จะ run แล้วมันจะคิดดูว่าอ่า การสะท้อนกลับมาเนี่ยระยะการสะท้อนมันใกล้หรือไกลแค่ไหน พอระยะการสะท้อนมัน ใกล้กว่าที่ระบบมันกำหนด มันก็จะส่งสัญญาณเตือนให้ไฟ แอล อี ดี แล้วก็ลำโพงติดขึ้นมา พอมันติดขึ้นมาปุ๊บเราก็จะได้ยินสัญญาณเตือน ได้ยินแสงเตือน ให้เราเว้นระยะห่างแล้วก็ถอยออกมานั่นเองครับผม
ตัวเครื่องประกอบไปด้วยแผงวงจร Arduino เซ็นเซอร์วัดระยะ ไฟ แอล อี ดี และตัวลำโพง เหมาะสำหรับบุคคลที่ต้องทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม บุคคลที่ทำงานนอกสถานที่ พนักงานส่งของ สวมใส่ไว้ก็อุ่นใจ หากคุณโทรมาภายใน ยี่สิบ นาทีนี้ เราแถมสายคล้องคอพระสีให้คุณฟรีไปเลย เท่านั้นยังไม่พอ หากคุณเป็น สิบ สายแรกที่โทรเข้ามาในรายการตอนนี้ แถมฟรีไปเลย พระหลวงปู่เข็ม แห่งวัดเขาอิโต้ขว้างเป็ด รุ่น ป้องกันคุ้มภัยโควิด รีบโทรมานะครับ ก่อนสินค้าจะหมด
โอ้ จอร์จ มันยอดมาก